วันนี้เรามาอยู่กับตามหาดาบกันอีกครั้งนะ วันนี้คือเราจะข้ามเกาะลิงไปเลยไปที่เกาะบากี้นะ หมายความว่าเราจะตามที่เกาะบากี้นะครับ เพื่อเอาดาบสองดาบนั่นเอง เจ้ากระบองกับอะไรแล้วนะ กระบองกับอะไรหรอทุกคน ดาบคู่ใช่ไหม ถ้าผมจะตัดไปตอนที่ผมอยู่บาบากี้เลยละกัน เพื่อให้คลิปมันเดินได้เร็วหน่อยนึง ไม่ดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูระหว่างผมฟาร์มแบบเพราะมันไม่น่านานมากอะ ดีที่ยังไม่กินผลปีศาจ คอนเทนต์นี้เราต้องมีผลปีศาจโลเกียสักผลครับ What ท่าว่ายน้ำอะไรเนี่ย
ก็ใช่ไงถ้าว่ายน้ำเคยเจอแล้ว แต่แต่ดูว่าดาบออกนะ พอดาบออกก็จะดำน้ำแบบนี้เลย
ตัวละครมันว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอวะ นิ่งน่างงเบ้อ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 
อาจจะไม่ เจ็บ
เออ ขอย้ำอีกที ฝากกดติดตามช่องแป๊บนะ นักสวัสดีในตำนานด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องเขาด้วยนะ ช่องเขาทำได้ดีนะ แต่ผู้ติดตามน้อยไปนิดหน่อย
ว่าช่องใครนะ
ถ้า คุณนักสวัสดีในตำนานดูอยู่ก็ ฝากพิมพ์อีโมจิขนมปังเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้วย
อืม
ฝากพิมพ์อีโมจิขนมปังเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้วย ถ้าคุณ สวัสดีมากำลังดูอยู่ โอเค มาถึงก่อนวันนี้แล้วครับผม มาระ มันไม่น่านานมากหรอก อันก่อนหน้านี้แค่สิบเอ็ดนาที ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เจอมันอีกแน่นอนครับผม ตอนผมเลเวลสองร้อย จะมาทำ quest เลยนะ ตามหาอะไรหรอ อ๋อ ตามหาไอ้นั่น ตามหาบักดาบเชียงคูดครับตอนเลเวลสองร้อยนะ ผมก็จะสอนวิธีทำด้วยนะ ผมสอนไม่ละเอียด คือสอนที่แบบให้ตัวเองได้ดาบอะ เออ ฟังดูเห็นกับตัวมาก อืม ผมจะยังไม่หานู่นหานี่นะ แค่จะวิ่งหาไอ้ปุ่มนั้นรอเซฟไว้ ตอนผมเลเวลสองร้อยจะได้ไม่ต้องมานั่งหาอีก บอกเลยครับ ตอนเลเวลสองร้อยมานั่งหานี่หาอย่างยากเลย อืม มันมีตรงไหนบ้างที่เป็นไปได้ที่เขาจะซ่อนไว้ ต้องมีสักจุดนึงอ่ะ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวเนี้ย แต่เอาเป็นว่าเราค่อยไปงุมหาตอนเราเลเวลสองร้อยจะดีกว่านะ ใช่ ค่อยไปงุมหาตอนตัวเองเลเวลสองร้อยจะดีที่สุด <laughs> เพราะก่อนหน้านี้ผมเก็บครบสี่ปุ่มแล้วนะ เนี่ยไม่เห็นมีอะไรตรงนี้ เนี่ยผมเดิน จริงๆตรงนี้ถ้าเราเก็บครบแล้วมันจะมีรูนะ ให้เราขึ้นไปลงไปเก็บครบเพลิงนั่นเอง มา ต้องหาโลเกียใช้สักผลน่ะ ขึ้นไปเจอผลสโมุกคือเยี่ยมนะ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ไอ้เนี่ยนี้นะ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากครับผมดาบเล่มนี้ mastery มันน้อยด้วยแหละ ไม่เอาไอ้ลาดมอนอีกนะ ไม่เอาคนที่ชอบลาดมอนอีกนะ ไม่เอาหน้าแบบนั้นผมไม่ชอบ เฮ้ย ขอบคุณมาก ผลอะไรก็ได้กินไปก่อน อ๋อ กิน อ๋ออ๋อกินแม่ง ฮะ อะไรเนี่ยท่าน อย่างน้อยมอนประเภทดาบก็ตีผมไม่เข้าแล้วครับ เกาะสโนนี่ฟาร์มง่ายแน่นอนนะ กับทะเลทราย desert นั่นเอง ฟาร์มง่ายแน่นอนถ้าเราฟาร์มอยู่สองสามเกาะ บาร์กี้ก็ฟาร์มง่ายฮะ ถ้าใช้ผลชักกี้ ใช้ผลอะไรวะ บาร์กี้ อ่า thank you เพื่อน ลองถามเขาดิว่าเขาไทยหรือเปล่า อ๋อเขาไม่ใช่คนไทยครับเขาไม่ใช่คนไทย ภูเขาประเทศไทย ภูเขาไทย ฮึมเขาจะสื่อถึงอะไรเอ่ย โว้ว อะไรโว้ว อะไรเด็ก อืม ตัวอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย อืม นึกว่าไม่ได้อัด งับปี้งับปี้งับปี้ ลองพิมพ์ please ไปที่ ก็ได้ เขาไม่ให้เราก็อย่าเอาครับ เขาไม่ให้เราก็อย่าเอาเนาะ อืม เขาไม่ให้เราก็อย่าเอา เน็ตดีหรือเปล่าเนี่ย ช่างหัวเขามันจะกินผลไฟอะไรก็เรื่องของมัน เพราะเราขอเขาไม่ให้ เออ เราขอเขาไม่ให้แล้วก็อยากขอฮะ อ้าวไอ้นี่ ไม่ให้ผลแล้วยังมา อือแบนซะดีไหมเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย อืมอืมอืมไอ้ลิงอย่าไปทางนั้น เกลียดไอ้พวกลาดมอนจริงๆ เกลียดลาดมอนอย่า มันชอบลาดมอนคนอื่น มันลาดแล้วผมก็อดอ่ะ คือทุกคนจะได้ดูผมฟาร์มไปยันเกาะบาร์กี้นู่นนะฮะ เดี๋ยวจะให้ผมตัดให้ อยากให้ผมตัดให้ผมตัดให้ได้นะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเห็นผมรำคาญคน ของเคงเคงเคง แต่เซิร์ฟนี้คนสุ่มผลเยอะนะ แต่โชคร้ายที่ไม่มีคนใจดีนะ ปัญญาที่กายาไม่เชื่อเชื่อแต่ไม่ยอมรับเมื่อความต้องการมันเกินกว่าผู้ตอนที่เกิดต้องรับ เฮ้ยจะตายจะตายตายเสียค่าหัวไหมนะ เควสไม่ได้รับ เควสไม่ได้รับแต่ยังตี ไม่มีสกายจำเล่นอย่างยากเลยฮะ <laughs> ทุกคนก็น่าจะคิดแบบ เองเพิ่งเล่นเองจะมีสกายจำแล้วหรอ มันเจิดเกินพี่ มา ใช่ไหม ก็คนมันอยากมีอ่ะ มันสะดวก เวลาขึ้นอะไรตรงหน่อยตรงนี้เนี่ย มันสะดวกเว้ย เออคนนี้มันมีสามดาบแต่ผมไม่มีสักดาบ เอ็งมีสามดาบแต่เราไม่มีสักดาบเลย เรามีแค่ดาบเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอามา อะไรอันนี้ก็ได้ เอามาเก็บเก็บสะสมเป็นคอลเลกชันก็ได้ ไม่น่าให้เหมือนเดิมฮะ นั่นเก็บไปละ เราไปฟาร์มของเราก็ได้ โรงเรียน ใครที่เคยใช้แบ็กมาก็ จะรู้นะครับว่าแบ็กมามันโกงแค่ไหน แบบเวอร์ชันไม่ตื่นอ่ะ ก็โกงนะ โกงเอาเรื่องด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่องด้วย ใช่ครับมันเอาเรื่องนะ ไอแบบไม่ยังไม่ตื่นอ่ะ แต่พอตื่นแล้ว skill ไอ้นั่นอ่ะ ทุกคนรู้จักใช่ไหมไอ skill เคลื่อนที่มันอ่ะ มันไม่ทำ damage หืม โรงเรียน อืม ไม่นับเป็นคอมโบนะฮะ แค่ทำให้มอนมันตายเร็วๆ อืม เกือบตายหมดแล้ว ผมไม่ต้องอัพฟุตก็ได้นะ อัพแต่ดาบเพราะว่าคอนเทนต์นี้เราจะได้เล่นดาบยาวๆเลยนะ แล้วเมื่อไหร่mastery ดาบผมมันจะขึ้นยี่สิบเนี่ย จะได้ใช้ skill ผมเคยอยู่เกาะลิงจนเลเวลหนึ่งร้อยกว่าๆด้วยนะ <laughs> ไม่รู้อยู่ไปทำไม ด้วยความผมคิดว่า ไอ้บอสอะไอ้บอสลิงอะมันได้เงินเยอะ มันได้เงินเยอะสุดเว้ย สรุปไม่ใช่เลยโลกสอง บอสได้เงินอย่างเยอะเลย มันถือผลอะไรว่าไอ้ตัวนั้นถึงเดินตามเนี่ย น่าจะน้ำ แต่ผมกินผลปีศาจแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามีเลือดเยอะ โอ้ไม่ไม่เยอะแล้ว ไม่เยอะแล้ว ไม่เยอะแล้ว อ๋อ แล้วก็ลิงมันโกนหัวมา เห็นหัวขาวเลย ลากรวมแล้วกัน ก็เสร็จไวๆหน่อย quest นี้ quest นี้ง่ายอะฮะ แต่แค่ลิงมันเลือดเยอะไปหน่อยนึง เออ มา มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม อีกสองตัวไปไหนอะอ้อนี่รวมมันอยู่ มันเดินมาได้ไหม คือมันเป็นจุดบั๊กตีบอสฮะ เมื่อกี้คือมันเป็นจุดบั๊กตีมอนนะ ผมเลยใช้นะ เพราะว่าโคตรดีเลย แต่เน้นได้ผลละก็จะอัพมันหน่อยละกัน คือเราต้องใช้ทั้งใช้ใช้ทั้งดาบฟ้าแล้วก็ใช้ทั้งดาบไอ้นั่นเลย ใช้ทั้งดาบในการในนั่นด้วย ในต้องซื้อดาบใหม่ๆมาด้วย เออ คิดเอาผม ผมใช้เวลาทำน่าจะนานอะถ้าผมต้องทำพวกนั้นเยอะจัง บางดาบราคาเป็นล้าน อย่างหนึ่งภารกิจอันนี้ ถ้าขึ้นโลกสามแล้ว หาคิสังกุด วี สอง ต้องมา เออห้าล้าน ห้าล้านเอ้ย มีผลใช่ไหมมีผลใช่ไหมมีผลใช่ไหม เดินแบบเป็นมงคลไหม มันมงมงอะ ขึ้นไปเลยแบบแดนเนี่ย ใครตบอะไรกันวะ ไปไปไป ไม่สนละ มันจะเอาแบ็กมาไปทำอะไรก็ช่างเรื่องของมันแหละ มันน่าจะกินไปแล้ว ไอเนี่ยดูมันมีสามดาบขนาดนี้ มันมันวิวเยอะกว่าผมอีกเป็นสิบเท่าอ่ะ ไม่น่าให้ละ คนใน Blox Fruits ก็โหดร้ายอย่างนี้แหละครับ แป๊บนะผมดาบมันตีบอสบากี้เข้าไหม ตายแล้วไง เฮ้ยมันลุมมันลุม อืมมันคือจุดบักตีมอนฮะปับ น่าจะมีมอนตกน้ำ โอ้ยชูวัตถุกะ อืม อะไรวะทำไมมอนมันตีแรงจังเนี่ย นี่สาเหตุที่ผมไม่ช่วยชอบลากฟาร์มนะเพราะว่ามันเลยนะ เฮ้ย ตัด ตัด บอสลิงตัวแรกก็ฆ่ายากจริงๆ อันนี้ก็โดนลิงธรรมดาตรงนู้นฆ่าไปเยอะแล้วเนี่ย แถม Blox Fruits มันยังไม่แก้บั๊กอีก อะไรโอ้ผลยาง อ้าว ติวอะไรวะ ที่อะไรวะ เดินไปเอาผลยืนยางถือไว้ อะไร เอา ตรงนี้ทิ้งให้ กินเหรอ อ่ะกินก็ดี มันก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวตัวมา มันมีแบบต่อยธรรมดานะ ซึ่งเป็นระยะไกลครับ คืออันนี้นะเราได้ใช้เป็นของเสริมนะ ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธจริงนะ ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธจริงแน่นอนด้วย เพราะว่ามันเบาอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปอัพผลช่วงอื่นๆดีกว่า แต่อันนี้เราจะยังไม่อัพผลนะ ยังมาขยับยากแล้วกัน ปะ ผมจะฟาร์มอยู่ฝั่งใดสักฝั่งหนึ่งเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบดีกว่ามันโลเกียนิดหน่อย มันมีความเป็นโลเกียฮะ คือมันจะโลเกียมอนที่ถือดาบอะ แต่ถ้ามอนที่ไม่ได้ถือดาบมันไม่โลเกีย อย่างน้อยมันก็โลเกียแล้วกันครับ เรานับว่ามันโลเกียไหมวะ น่าจะนับ ขอเปิด ออยโอ ไอ เอ็ม ก่อน แล้วกัน นะ แต่เอาเป็นว่าผมจะว่ากลับไปที่เกาะแรกแป๊บหนึ่ง เพื่อไปฟาร์มเวลกับมอนจุดๆหนึ่งครับที่ทุกคนไม่คาดคิด ใครๆก็น่าจะรู้อะ ของตึง ไอมอนตรงเกาะสุดท้ายนั่นเอง เกาะมันไปทางไหนวะ แผนที่นี้ไม่มีให้ดูนะ แสดงว่ามันต้องไปดูที่แผนที่เกาะหิมะครับ จะได้วนหลังเกาะอันนี้ไปนะ อ่ะสามร้อย แต่รู้สึกว่ากิโลยังดีกว่าไอ้นี่เลย อยากให้กิโลกิโลกลับมาอ่ะ มันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันทำ damage กระจาย ผลแสงกระจอกสุดสุด เดี๋ยวต้องการผลแดดสายโลเกียฮะ โลเกีย มันก็อึดขึ้นแล้วกันครับ มันอึดขึ้นแน่นอนหรือมันอึดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเรา กินแล้วเราใช้พลังมัน ไอ skill อันเนี้ย ถ้าเราใช้พลังมันมันจะเปลี่ยนเราเป็นเพชรเว้ย แต่ผมรู้สึกว่าเราจะอึดขึ้นนะ แต่ข้อดีคือแต่ข้อเสียคือ การโจมตีของมันฮะ คนรู้ใช่ไหม หรือมันเป็น เอฟ ซี ผมวะที่มันมาให้ผมเนี่ย ไม่น่าใช่โอ้ ตายละ อ้าวอ้าวบินบินอ่ะอ่ะ อ้าว ให้ผลปีศาจตูเพื่อเอาเรือ ก็ได้ อ้าวมันบอกว่าเรือเองนี่ เองก็เอาไปเลย เหมือนมันจะใช้โมจิโมจิครับ ตัวเราอึดขึ้นใช่ไหมครับถ้าใช้ผลเพชรเนี่ย ถ้าเราใช้ผลเพชรตัวละครเราจะอึดขึ้นใช่ไหมครับ ตามที่ผมไปอ่านมานะ น่าจะใช้แหละ คลิปนี้ก็ยาวถึงยี่สิบนาทีเลย ไปกันต่อ ไป กันได้ได้ได้เลย จะไปฟาร์มให้เวลสามสิบ ขอตัดไปตอนที่ผมเวลสามสิบเลยนะ ถ้าคนนักสวัสดีในตำนานกำลังดูช่องนี้อยู่กรุณาพิมพ์ อิโมจิขนมปังลงมาใต้คอมเมนต์นะ กว่าจะฆ่าไอมอนตรงนี้ได้ครับ ยากจริงๆเลย เพราะฉะนั้นพี่ขออัพดาบแบบเบาจริงอะ แต่มันเบาไปอ่ะ เดี๋ยวไปเกาะบาร์กี้กันเลยฮะ อืมรู้สึกแถวนี้ไม่มีจุดแล้วคิดอะ ไม่เป็นไร ว้าวกลับบ้านธรรมดา ขอเปิดตรงรูปเจ้าจากสเก็ต มามาตรงจุดบาร์กี้สกี ตรงนี้ตรงนี้ ที่เกาะนี้มา เอ้ยเปิดพัดลมได้แหมแมลงมันยังมาต่อมหูอีกว่ะวะ เก็บดิ เปิดตรงนี้ จะชี้โด่งไปทางนี้ อืม ซื้อไออันอื่นใช้ดีกว่าไอ้นี่ผลปัญญาอ่อย ผลปัญญาอ่อยครับ ผลปัญญาอ่อยใครอยากใช้ว่า ใครไม่มีใครอยากใช้หรอกเดี๋ยวไปเกาะไอ้นั่นด้วย ล็อกเก็ตมา อ่ะถ้าบินต้องใช้เท่าไหร่วะ เยอะไป ซื้อมากะจะใช้บินแต่ไม่น่าได้ใช้ ลอตเตอรี่ที่ใช้บินอย่างเยอะเลย เดี๋ยวขอไปเกาะไอ้นั่นก่อนแล้วกันลิงฮะ เกาะลิงแงกๆ เกาะในบล็อกฟุตมันมีทั้งหมดกี่เกาะวะ แล้วเกาะไหนมีดาบบ้างด้วย เออวะ อย่างนึงโอ้โหลืมไป ภารกิจนี้ผมต้องทำ วีเซโต วี สอง ไม่ต้องทำจริงๆก็ไม่ต้องทำหรอกผมแค่หลอก ท่านผู้ชมอย่า ท่านผู้ชมจะเชื่อลูกโกแบบยาวชัวร์ถ้าต้องตีวีเซนโตด้วย ไม่นะไม่จำเป็นนะ ผมจะไม่ทำการ ทำความ อัปเกรดเจ้างามมีสองโว้ย มันใช่ครับมันทำยากเข้าใจไหม ทำยากมัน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 ทำยากยากยากเลยอ่ะ ผมจะทำแบบนี้ที่เพื่ออะไรเนี่ยเรือมีให้ไม่ให้ขับเนาะ คาถาชินปัชร อือตายอีกแล้วเอ้าแต่ขึ้นป่าไม้แล้วผมจะไปเกิดใน ดินแดนนี้แน่นอนนี่ไง มันจะมานี่บ่อยนะ ไม่มีผล อะไรอ่ะมันมาสุ่มซะด้วย ผมจะลองแกล้งทำเป็นอยากได้นะ please Springken Springken ใครบอกว่าจะให้กูแดกล่ะ โอ้ย ใครบอกว่าผมจะกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา ใช้แค่ล็อกเก็ตเอง ยิงทิ้งปั๊ม คือไอ้พวกที่ให้ผลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะบังคับให้เรากินครับ อะไรอะพี่ ตัวเองเลือดไม่ลด โอเคไม่น่าไปไม่น่าไปตีมัน อืมงัดหัวคมคมลิงโวย ลิงก็งัดหัวคมคมวันนี้ เตรียมกระเป๋าให้พร้อมนะไอ้เพื่อนปั๊บ กระเป๋านี่ไง Rocket Launcher เจ้าของเจ้ารัฐ เดี๋ยว ไหนเราก็จบเกาะลิงแล้ว เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยมาทำไอ้นั่นแล้วกัน ทั้งสองดาบ อันใหม่ นั่นเองปั๊บ จบ เดี๋ยวไป Toilet Tower Defense ต่อ ไม่บงไม่ไปแล้วโว้ยเหนื่อยไม่เล่นแล้ว ไม่ไม่ไปลูกก็ Toilet Tower Defense พอแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกัน